แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ค่ะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะคำ guideline แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แสงแรก การขาดแคลนเงิน การรู้สึกไม่ได้รับการเติมเต็ม ต้องแก้ที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คือร่ำรวยขึ้น มั่งคั่งขึ้น มีความสุขขึ้น อย่าเสียดาย อะไรที่ต้องเสียต้องจ่าย ห้าเหรียญเนี่ยมันแปลว่าเรารู้สึกขาดแคลนข้างใน เราเลยต้องพยายามหาคุณค่าและหาใครสักคนมาให้คุณค่าเรา เวลาคุณจะมีคุณค่าคุณต้องมีเงินให้กับคนในบ้านในครอบครัวคุณจะรู้สึกมีคุณค่า เวลาที่คุณจะจับจ่ายใช้สอย คุณอาจจะต้องเปย์คนอื่นก่อนก่อนที่จะเปย์ตัวเอง เวลาที่คุณจะรู้สึกเติมเต็มชีวิต คุณต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่น เลิกสักที เพราะนั้นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ห้าเหรียญแปลว่า ถ้าคุณขาดแคลนสิ่งใด ขาดแคลนกำลังใจ ขาดแคลนคุณค่า ขาดแคลนการเงิน ขาดแคลนความสุขในตัวเอง คนที่จะเติมให้ตัวคุณเองคือตัวคุณเอง แต่ต้องปรับที่ตัวเอง ไม่ได้หาสิ่งใดมาเติม แต่ให้เห็นก่อน ว่าสิ่งที่มีอยู่รอบตัวมีประโยชน์และมีคุณค่า ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบตัว ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทรัพยากร ขอบคุณเงินทองที่มาอยู่กับตัวเองแม้มันจะมากหรือน้อยนิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วตระหนักรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนั้นให้ได้ และอย่าได้ตีมูลค่าชีวิตตัวเองเป็นการยอมรับจากผู้คน ไม่ว่าคุณจะมีตอนนี้มากหรือน้อย ไม่ได้แปลว่าคุณมีคุณค่ามากหรือน้อย คุณค่าของคุณมันมีมาตั้งแต่คุณเกิดแล้ว เพราะนั้นถ้าคุณจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้มีความมั่งคั่งในชีวิตมากขึ้น คุณจะต้องปลดล็อกเรื่องความรู้สึกขาดแคลนในใจให้ได้ซะก่อน ขอวิธีการค่ะ คุณจะปรับความรู้สึกขาดแคลนในใจได้อย่างไร The Moon ค่ะ เชื่อมโยงกับโลกภายในของคุณเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง action ภายนอก หรือวิ่งหาให้น้อยลง พักจิตพักใจบ้าง manifest บ้าง ขอบคุณทุกอย่างบ้าง อยู่กับสายลมแสงแดดธรรมชาติ สื่อสารกับโลกภายในตัวเองบ้าง The Moon คือสัญชาตญาณค่ะ คุณรู้ไหมว่าไพ่ The Moon จริงคือความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของทุกคนมีความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียว แต่มันคือความสุข ความสบายใจ ความวางใจ ความปิติ สัมผัสถึงพลังที่มีกับตัวเอง สัมผัสถึงคุณงามความดี ความสุข สัมผัสถึงความไม่น่ารัก สัมผัสถึงความน่ารักของตัวเองแล้วยอมรับมันให้ได้ และเลิกที่จะตีมูลค่าหรือตีคุณค่าตัวเองจากวัตถุปัจจัยภายนอก หรือคำเยินยอสรรเสริญจากใครเสียที หันกลับมามีความสุขกับตัวเอง หันกลับมามีความรู้สึกดีๆ และขอบคุณตัวเองให้มากที่สุด สื่อสารกับอารมณ์ความรู้สึกและเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง สมองบอกคุณต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ความรู้สึกคุณบอกว่าไม่ต้องทำ พักเหนื่อยก็พัก อยากทำก็คือทำ ใครสักคนที่มีภารกิจหน้าที่ต้องดูแล คนในบ้านคนในครอบครัว แล้วคุณรู้สึกขาดแคลน บางทีแม่หมอจะบอกว่าบางจุดคุณอยู่ในสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คุณมีลูกคุณมีบริวาร คุณต้องดูแลลูกบริวาร แต่คุณจะต้องเติมเต็มตัวเองก่อน ดูแลสุขภาพ ขอบคุณตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ปลอบโยนตัวเองและรู้จักพักบ้าง แต่ถ้าใครเป็นจุดอยู่ที่จุดที่เลี่ยงได้ เช่น คุณแบกรับภาระหน้าที่ทุกอย่างแล้วคุณไม่ให้คนอื่นทำอะไรเลย ใครโยนงานมาให้คุณคุณก็ทำ คุณต้องหัดปฏิเสธบ้างค่ะ การปฏิเสธบ้าง การให้คนไม่เข้าใจคุณบ้าง การให้คนเกลียดคุณบ้าง มันไม่ได้แปลว่าคุณเห็นแก่ตัว คุณทำหน้าที่ของคุณเต็มที่แล้ว แต่ถ้าคุณยังเปิดช่องว่างให้คนมาเบียดเบียนคุณ จิตวิญญาณคุณจะได้รับการเอารัดเอาเปรียบ แต่คนที่เข้าใจจิตวิญญาณตัวเองและอยู่ในโลกภายในตัวเอง เขาจะให้คนอื่นแบบไม่มีเงื่อนไขได้เอง และเขาจะให้คนที่สมควรให้ แต่ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในจุดที่ยังไม่สมควร ให้คนที่ยังไม่สมควรให้ เพราะอยากจะแค่นิยามและพิสูจน์ตัวเองว่าฉันคู่ควรฉันเหมาะสม เลิกพยายามทำแบบนั้นเสียที แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณละทิ้งอุปนิสัยของความขาดแคลนได้ หรือความรู้สึกหดหู่หรือต้องพิสูจน์ได้ และยอมให้ผู้อื่นเข้าใจคุณผิดบ้าง แล้วหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาเชื่อเช้นสัญชาตญาณตัวเอง คุณกำลังดึงดูดความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ นี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของคุณ